นครหลวงเขตบางพลีครับ
เขตบางพลีนะวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาตัดเสาช่วงต้นที่มันกีดขวางจราจรออกไปก่อนครับแล้วพรุ่งนี้เขาจะมาปักเสาจริง
อ่าฮะ
วันนี้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนก็คือตัดเสาไฟที่มันขวางออกไปก่อนครับ
ออกไปก่อนแล้วพรุ่งนี้ถึงจะมาปักใช่ไหม
พรุ่งนี้จะปักเสาจริงก็คือด้านข้างถนนปูนนะครับ ไม่อยู่ในผิวจราจรแล้ว วันนี้แก้ไขล่วงหน้าไปก่อนครับ
ก็คือถอนออกไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ถอนออกแล้วก็ จะเป็นผิวจราจรโล่งเลยครับไม่มีเสาไฟฟ้าแล้วสองต้น ที่มันขวางอยู่ครับ
แล้วพอทราบสาเหตุไหมฮะว่าทำไมเสาเราถึงมาอยู่บนผิวการจราจรได้
ก็เมื่อก่อนถนนมัน กว้างประมาณ6 เมตรเนาะแต่ทีนี้พอขยาย ให้เต็มพื้นที่ที่เขายกมาให้ก็คือ10 เมตร ทีนี้ก็ต้อง รื้อเสาไฟฟ้าตาม เพื่อให้ไม่ได้ความกว้าง10 เมตรตามที่ชาวบ้านยกให้นะ เพราะเมื่อก่อนก็รู้ว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยมันต้องปักอยู่ในริมถนนเดิมที่มีอยู่คือ6 เมตร
อ๋อปักตามแนวเขตถนนเดิม
แนวถนนเขตถนนเดิม6 เมตร
อ๋อ
พอขยายพอบตทำ เรื่องขยายถนนก็ไฟฟ้าก็ต้องย้ายตามไปแล้วก็อบต.ก็มีการทำหนังสือส่งถึงการไฟฟ้าแหละให้ดำเนินการย้ายเสาไฟฟ้าแต่เบื้องต้น กรมการไฟฟ้าก็ รอมาดำเนินการย้ายแหละ แต่ก็ไม่เกิดเหตุการณ์ขึ้นก่อนนะฮะ
ครับ คาดว่าใช้เวลานานไหมครับเนี่ย
ย้ายก็พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วครับ
พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
พรุ่งนี้วันนี้ก็เบื้องต้นก็มาย้าย มาตัดเสาไปก่อน ปักเสาจริงก็คือพรุ่งนี้ตามที่ได้เรียนแจ้งไว้ครับ
ครับผม
ครับในนามของอบต.ศีรษะจระเข้น้อยก็ต้องขอขอบคุณนะครับนักข่าวทุกช่องที่ได้ไปลงในเรื่องของเสาไฟฟ้านะครับทำให้การปฏิบัติงานของไฟฟ้านั้นเร็วขึ้น เพราะว่าอบต.เองก็ทำเรื่องบางครั้งเนี่ยหลายเดือนมากกว่าจะมาย้ายนะครับอันนี้ก็ประมาณสักเกือบเดือนครึ่งทำเรื่องไปแล้วแต่ก็ไม่มาย้าย แต่ด้วยนะครับนักข่าวช่วยกันเนี่ย วันนี้มาแล้วย้ายเลยก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนแหละครับขอขอบคุณไฟฟ้าด้วยขอบคุณนักข่าวด้วยที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในสำหรับเรื่องถนนสาธารณะขอบคุณมากครับ
ครับนายกครับพูดถึงความเป็นมาของเสาต้นนี้หน่อยครับ
เสาต้นนี้เสาไฟอะไร
ครับผม
คือเสาไฟต้นนี้เมื่อก่อนเนี่ยคือปักตามสภาพเพราะถนนเนี่ยมาขยายพอขยายปุ๊บเนี่ยก็ต้องล่น นะครับล่นทางเข้าไปเพื่อให้ตรงกับที่ประชาชนให้เขต
ให้พื้นที่เนาะ
นะเพราะว่า ถนน ท้องถิ่นต้องเข้าใจว่ามันเป็นถนนของการบริจาคยกที่ให้เป็นสาธารณะ